ฉันมองเข้าไปในตาของเธอ และฉันไม่อาจพูดปฏิเสธได้ ทำเพื่อฉันสิ เธอพูด และฉันก็เลยต้องทำมัน
Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Do It For Me เริ่มกันเลยครับ โอ้โห ฟันได้ เย็ดเค ว้าว เก็บหัวใจ หัวใจของสาวน้อย เราจะเก็บไปเองจ้อจ้อว้าวว้าวเฮ้ย เพลิน เพลินไปหน่อย ทดสอบปุ่มช่อ นี่แน่ และเป็นชายหนุ่มผู้ ตามหาความรักที่อยู่สูงมาก สูงเกินไป ไม่ถึงเว้ย จะเก็บยังไงวะ มันไม่ถึงอ่ะ อ้าว อ้าว ถ้าเราพลาดอันนั้นก็เก็บไม่ได้เลยเหรอ ขอกินน้ำหน่อย คอแห้ง หรือว่าไอ้ตัวดำพวกนี้จะเป็นคู่แข่งเรา อ้าว เฮ้ยเอาเยอะอะไรวะ ชับ ชับ เอ้า อ้าว ซูน ซูนไปนิดนึง ตายจ้อย สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าซูนแปลว่าอะไร โปรดถามเพื่อนที่เป็นชาวอีสานนะครับ หรือว่าจริงๆเราไม่ต้องฆ่ามันก็ได้วะ เกิดฆ่าแล้วซวย มีชั้นหายไป เย็บเย็บ โอ้โหโอ้โอ้ เสียงเริ่มตื่นเต้นแล้วครับ อาจจะต้องมีลำดับในการเก็บอะเนี่ย อันนั้นก็เก็บไม่ได้ละ ดันแดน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 อ้าว ไม่ถึงครับ หรือว่าเราควรเก็บอันที่ไกลๆก่อน เราอาจจะเว้นไว้ไหมอ้าวกำลังจะเว้นไว้ เว้นไม่ได้ เดี๋ยวนะถ้าเก็บอันนั้น คิดว่าเราจะข้ามผ่านทางนู้นไหม ผ่านอยู่หรอก เรา เรามันคนเจ๋ง เรามันบัสไลเยีย Hero of Star Command โอ้โห นี่น่าจะเป็นหัวใจดวงสุดท้าย ยายาอ้าว ยังไม่สุดท้าย โอ้โห มันดูแบบว่าล่อแหลมมากนะอ่านะทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ ทำไมดีภาพเป็นสั่นๆ อ้าวนึกว่าเข้าประตูได้ คิดว่าเราจะโดดกลับมาได้ไหม ลองดูไหม อ้าว อ้าว อ้าวไอ้ย่า ตุยแล้ว อ่า ตุยครับ <laughs> สอนให้รู้ว่าความรักบางอันบันหน้าเก็บ แต่ถ้าเราเก็บเราก็จะตุย อย่างเช่นอันเมื่อกี้เป็นต้น อ๋อ ดีต้องค่อยๆดึบเอา ฮ่าช่อ ฮ่าช่อฮ่าช่ออายายาว้าวว้าวว้าว อะไรครับ ผู้สาวหัวม่วงมีอย่าง คิดถึงเราตี <laughs> มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ว้าวว้าวว้าว แม้บรรยากาศมันชักไม่ค่อยดีแล้ว ว้าวว้าว เราเก็บอันนั้นก่อนดีไหมอ่า คิดว่าเราจะเก็บได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร พลาดไปหลายอันแล้วล่ะ พลาดอีกอันนึงก็ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ ลงมาข้างล่างนี่เอง เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ไหน นี่ไหน จิ้มจิ้ม อันนี้พวกประตูพวกนี้ก็เข้าไม่ได้นะ เอาเวอร์อะไรอ่ะ ทักทายสวัสดีครับ นี่อาจจะเป็นเกมของชาว introvert ได้ดี คุยอะไรกับใครไม่ได้เลย ว้าว อะไรเนี่ย หุยทำไมศพคนเต็มไปหมดเลย โอ้สวัสดีครับ
ฉันมองเข้าไปในตาของเธอ และฉันก็ได้รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
โหเราทำอะไรไปเหรอ
ทำเพื่อฉันสิ เธอพูด และฉันก็ทำมัน ถึงจะไม่ทั้งหมด แต่ฉันก็ทำ เด็กพวกนั้นตายก็เพราะฉัน
ฮะ เฮ้ยเราฆ่าคนไปเหรอ
แล้วฉันจะทนอยู่กับตัวเองที่เป็นแบบนี้ได้ยังไง ฉันอยากจะโทษเธอ แต่มันก็เป็นความผิดของฉันเอง เลือดก็เปื้อนอยู่บนมือของฉัน ฉันได้ยินเสียงไซเรนจากรถอยู่ข้างนอก อย่า อย่าทำแบบนี้เลย เธอร้องตะโกนด้วยความกลัว ยกมือขึ้นนะ เธอโกหก เธอหลอกใช้ฉัน และก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาใกล้ เธอก็กระซิบขึ้นว่า นายน่าจะฆ่าเด็กพวกนั้นให้หมดนะ
อ๋อ เราเป็นหุ่นเชิด หุ่นที่ถูกเชิด ถ้าทำไมเราต้องฆ่าคนด้วยอ่ะ ผู้สาวบอกให้ฆ่าคนเราก็สิฆ่าตี โอ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม อ๋อ นี่ไงตอนจบมันมีหลายแบบ ที่เราคิดออกนะ หรือว่า ไอ้ตัว monster ที่เราฆ่าก็คือ ก็คือพวกเด็กนักเรียนที่ตายไปหรือเปล่า งั้นถ้าเราไม่ฆ่า monster เลย อาจจะจบอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ แล้วหัวใจนี้ ถ้าเราไม่เก็บหัวใจก็อาจจะแปลว่าเราไม่ทำตามคำสั่ง ไม่เก็บหัวใจ ไม่เก็บ ไม่เก็บ ไม่เก็บและไม่ฆ่า อู้ อู้ อาจจะมาถูกทางแล้วก็ได้ ผู้สาว คอยบ่สนใจเจ้าเราเด้อ ทางใครทางมันละเด้อ เออชาดีแด้โอ้โห ชิบ อ่ะ อ่ะ นี่ นี่ ไม่เก็บหัวใจและไม่ฆ่าใคร เราไม่เป็นทาสของเจ้าอีกต่อไป นี่ไม่มีศพคนเป็นไงล่ะ ผู้สาวหัวม่วง เป็นไงล่ะ
ฉันมองเข้าไปในตาของเธอ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
รอบนี้เราเก่งขึ้นเนี่ยล่ะ
ทำเพื่อฉันสิ เธอพูด ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าฉันควบคุมตัวเองได้แล้ว ฉันเดินอยู่บนทางเดินในโรงเรียน เธออยากให้ฉันทำมัน ฆ่าพวกมันให้หมด ฉันโทรเรียกตำรวจ และเธอก็ถูกจับในข้อหาครอบครองอาวุธ
โหในที่สุดเราก็ทำสิ่งที่เราควรจะทำ
เธอมีปืนอยู่ในล็อกเกอร์ของเธอ ฉันก็ยังคงไม่เข้าใจว่าเธอทำแบบนี้ได้ยังไง ว่าเธอหลอกใช้ฉันได้ยังไง ฉันเกือบจะฆ่าคนบริสุทธิ์ ฉันเกือบจะต้องทิ้งชีวิตทั้งหมดไปก็เพราะเธอ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอควบคุมฉันได้อีกแล้ว ไม่มีทาง ฉันเป็นอิสระแล้ว
ฮ่า ending ใหม่ของเรา ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครับ อันนี้ไม่ฆ่าใครเลย อันนี้ฆ่าบางส่วน เก็บบางส่วน ถ้างั้นอันนี้คือเก็บหัวใจแต่ไม่ฆ่า monster ลองดู เดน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 อ๋อ นี่ มันอาไว้เพื่อให้เรา reset ให้ได้นี่เอง เดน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 อ้าวไม่ใช่ดิอ่ะ เดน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  อ้าวไม่ใช่ดิอีก อาจจะต้องอ่ะเก็บอันนี้ก่อน ลองเก็บข้างล่างก่อนโอเค เดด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 อ้าวสวยแล้ว สวยแล้วไม่ได้ครับ แล้วมันต้องอันไหนวะ อันนั้นก่อนก็ไม่ได้อันนี้ก่อนก็ไม่ได้ พะโถ อ๋อนี่ไง ฮ่ายอ อ่านี่ รอบนี้แหละเราได้หัวใจครบแน่ๆเราคุ้นๆว่าหรือต้องไปเก็บอันนู้นก่อนวะ อ้าวยอ เดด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  ปะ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  ปะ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  เดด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  เดดเดดเดด สิบหกดวงแล้ว ช่าอ้าว อ๋อหรือว่าเราต้องกะให้มันอยู่ตรงกลางพอดี นี่โอ้ฉลาดมากฉลาดสุดๆเดี๋ยวอันนี้จะเก็บไงวะ เออ เอาสวยละ สวยแล้ว <laughs> ชิบ ฮ่ายะโอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดมากครับไอ้ปะโถ ไอ้เฮ้ยเมื่อกี้เหยียบหัวได้โคตรโชคดี อ่ายอวายออันนี้ล่ะ นี่แน่ ครบแล้วอ้าวสวยชิบหายจะไปยังไงหรือว่าเราต้องกะโดดให้ตรงกับมันอ้าวไม่ได้อ่ะ อ่ะ เออเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมไอ้แบบเมื่อกี้ก็คือกระโดดข้ามไม่ได้เลยอะ ช่า ช่า ว้าว มาได้แล้วครับ เราไม่ฆ่าใครแต่เราได้หัวใจเธอครบนะ ว้าวว้าวว้าวกิ้วกิ้ว
ฉันมองเข้าไปในตาของเธอ และฉันก็เห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ ทำเพื่อฉันสิ เธอพูด แต่ฉันจะไม่ทำมัน ทำสิ ฆ่าพวกมันให้หมด เธอมันเสียสติไปแล้ว เธอมันเป็นฆาตกร เธอมีความสุขกับการได้เห็นคนอื่นทุกข์ทรมานและก็ตายไป แต่ฉันไม่เหมือนกับเธอ ฉันจะไม่มีทางเป็นแบบนั้น
โอ้ดีมากพ่อหนุ่มต้องอย่างนั้นแหละ
แต่ว่า ฉันก็ยังรักเธออยู่ ฉันตกหลุมรักฆาตกร ถ้านายไม่ทำ ฉันก็จะทำเอง ฉันปฏิเสธ ถ้างั้นก็เริ่มจากนายก่อนละกัน
อ้าว อ้าวชิบหาย อ้าว เป็น innocent เลยจริงๆด้วย แล้วก็ตุย ตุยเย่ แต่ก็ดีนะ อย่างน้อยเราก็ยังได้เป็นตัวของตัวเอง อืม ถึงเราจะตายก็เถอะ เราว่ามันต้องมีแบบหนึ่งที่เก็บหมดแล้วก็ฆ่าหมด น่าจะเป็นไซโคพาธ เก็บหมดฆ่าหมดมันง่าย เอาไว้สุดท้ายแล้วกัน แม่ทีนี้ปุ่ม S ได้ใช้งานละช่าเอาจริงฆ่ากับเก็บหัวใจนี่เป็นสิ่งที่ง่ายสุดแล้วตอนในเกม ไอ้ที่พยายามโดดเลี่ยงอ่ะ อันนี้คือยากมาก แต่มันก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบก็ได้นะ เพราะว่าคือการคุมให้เราไม่ทำอะไรตามใจตัวเองอ่ะ มันยากกว่าอยู่แล้วชึบ อ้าว มันโดดไปฟันไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ ว้าว อ๋อ เราต้องรีบโดด ฆ่าปั๊บรีบโดด อ้าว โดดไม่ทัน บัตโท อ้าว เว้ย นี่แน่ ดึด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 อ้าว ซวยแล้ว เราจะโดดแบบไม่เก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อ ได้ได้ได้ บาย หัวใจเธอเราไม่เอาแล้วลาก่อย เดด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 นี่แน่ปะจ่อปะจ่อโห จำได้ตรงนี้ตอนโดดหลบแม่งโคตรยากเลย ชึบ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 อีกสามตัวสุดท้าย สุดท้าย อ้าว อ้าว ซวยละ ยากละ เอาใหม่นะ นี่แน่ โอเค แล้วอย่างไรนะ ชึบชึบอ้าว เราจะข้ามได้ไหมล่ะเนี่ย สวยแล้ว สวยแล้วครับ หรือว่าเราจะโดดไปขอบขอบเล็กๆ เสี้ยวตรงนั้นได้ โดยไม่โดนหัวใจฮะจะโอ้โห โอ้โห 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 ได้ด้วยเว้ย แน่ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละที่เรากลายเป็นฆาตกรฆ่าทุกคนไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันมองเข้าไปในตาของเธอ แต่ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ทำเพื่อฉันสิ เธอพูด และฉันก็ทำ แต่ฉันไม่ได้ทำเพื่อเธอ ฉันทำเพื่อตัวของฉันเอง
อ้าว อ้าว เรากลายเป็นฝ่ายมืดซะเอง
เธอคิดว่าฉันฆ่าคนพวกนั้นก็เพราะว่าเธอสั่งให้ฉันทำ แต่ฉันฆ่าเพราะฉันต้องการทำเองต่างหาก นาย นายจะทำอะไรนะ
อุ้ย อุ้ย
ฉันเดินเข้าไปตรงหน้าเธอ ด้วยมีดที่อยู่ในมือของฉัน
อ้าว อ้าว โอ้ หรือว่าจะให้ อ้าว ไปทางอื่นไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือบังคับฆ่าอย่างเดียว ลาก่อนนะ บายครับ โอ้ อันนี้ก็คือเรากลายเป็นโรคจิตเต็มตัว โรคจิตไม่เผื่อแผ่ใคร แต่นี่ดูเป็นไปได้นะ ดูเป็นไปได้กว่าไอ้ ไอ้พวก innocent อะ คือถ้าเราเป็นคนแบบว่า คือส่วนใหญ่คนแบบไหนมันก็จะดึงดูดคนแบบนั้นด้วยกันอะ ถ้าลึกๆเราไม่ได้มีความเป็นเหมือนกันกับผู้หญิงคนนั้นอะเราว่าเราก็คงจะไม่หลงรัก กับฆาตกร ไหม อ่าเหลืออันสุดท้าย by love อันนี้ก็คือฆ่าหมดเก็บหมด มันแค่อาจจะยากนิดนึงตรงที่ ต้องรีใหม่บ่อยหน่อย เพราะว่าจำไม่ได้ว่า เก็บตรงไหนแล้วอะไรจะถล่ม ตึดตึดตึดอย่างเช่นอันนี้เป็นต้น เก็บทุกเม็ด เก็บทุกหยดเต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  อ่ะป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 ะ อ๋อนี่ไม่ได้ อ้าว อ้าว นี่แน่ ชึบ อ่า ปะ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  ปะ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  ว้าว อ้าทำไมอะเพื่อนมันกระโดดไม่ขึ้นเหรออ้า ปะโถ เออ อ้าว <laughs> โหเราต้องรีบโดดก่อนที่มันจะตกเหวเหรอ โอ้โห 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 นาทีชีวิตมาก ช่าช่าช่า แต่เดี๋ยวว้าว ใกล้แล้วด่านสุดท้ายแล้ว อ้าวซวย ไอตัวนี้ต้องไว้สุดท้ายเลยเนี่ย อันนี้ต้องรีบโดดรีบไปเนี่ย อ๋อนี่ไง นี่ไง แล้วเราจะไปยังไง นี่ไงเหรอเพื่อน นี่ไง โอ้ โอ้ ได้แล้วอายโย โว้ครบแล้วครับ ครบทุกอย่าง ครบทุก quest ครบทุกหัวใจ ครบทุกศพ
ฉันมองเข้าไปในตาของเธอ และมันช่างสวยงามมาก ทำเพื่อฉันสิ เธอพูด ฉันทำ และฉันก็จะทำมันอีกครั้ง
โอ้ นี่คือขั้นสุดของขั้นสุด
เธอเดินไปที่ล็อกเกอร์ของเธอ ล็อกเกอร์หมายเลขสิบเจ็ด และเธอก็หยิบปืนออกมา จะไม่มีใครเห็น แล้วก็เดินตรงไปยังห้องของอาจารย์ เธอกำลังจะฆ่าทุกคนในโรงเรียนนี้ พระเจ้า ฉันละรักเธอจริงๆ
โหย เออ อันนี้น่าจะเป็นตอนจบแบบแย่ที่สุดละ กลายเป็นมีฆาตกรสองคน เราว่าเกมนี้มันเจ๋งตรงที่ เราว่าคอนเซปต์มันทำน่าสนใจดีนะ หมายถึงว่าทำเป็นเกมแบบ platformer ที่ ฆ่า monster กับเก็บของ แล้วมันแปลความหมายออกมา ซึ่งแบบแล้วมันก็สอดคล้องกันกับสิ่งที่เราทำอ่ะ เออ คือเก็บหัวใจก็คือความรู้สึกชอบกับผู้หญิงคนนั้น ฆ่า monster ก็คือการฆ่านักเรียน แต่เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า รักใครชอบใครก็ มีสติด้วย เขาบอกให้ไปฆ่าคนก็อย่าไปฆ่า มีสตินิดนึงนะจ๊ะ โอเค ถ้างั้นเราก็จะปิดคลิปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะ เราก็เจอกันใหม่เกมหน้าจ้า บ๊ายบาย